การหนีนรกแบบง่ายๆนะ เพื่อหนึ่งใช้วิธีบูชาพระเป็นประจำ การบูชาพระการสวดมนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสวดมนต์ก็ไม่มีความจำเป็นต้องสวดมาก
ฉะนั้นก็จะ
แต่ว่าอะไรไม่ได้มากว่าอิติปิโสบทเดียวก็พอ ว่าพระโมตัสสะและพุทธังธัมมังสังฆังเสร็จอิติปิโสบทเดียวก็พอ หลังจากนั้นถ้ามีเวลาติดต่อกันเลย นั่งภาวนาว่าพุทโธสักสองสามนาทีเท่านี้พอแล้ว ถ้าทำอย่างนี้ทุกวันตามเวลากำหนดเวลาไว้ ว่าเวลาไหนเป็นเวลาที่เราว่างเราควรจะมีการบูชาพระให้ทำประจำเวลา แล้วก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่า ต่อไปในวันหน้าถ้าถึงเวลานั้นถ้าไม่ได้บูชาพระใจไม่สบาย อย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ เป็นฌานนะ แล้วพอถึงเวลาปั๊บต้องบูชาพระถ้าไม่ได้บูชาพระรำคาญใจต้องทำอย่างนี้ท่านถือว่าเป็นฌานถ้าอย่างนี้ตายแล้วลงนรกไม่ได้ต้องไปสวรรค์ก่อน